สวัสดีครับผม วันนี้เอารถบิ๊กไบค์เลยนะครับคันเบ้อเร่อเลยครับคันนี้ 650 ซีซี Versys ตัวแรกโฉมแรก รถสวยมากนะครับคันนี้เก่าเก็บ รถบ้านมือเดียว สวยสวยเดิมเดิม เครื่องแห้งๆ ไม่20,000โลเองนะครับผมคันนี้ เนี่ยครับ มีของแต่งให้ด้วยเยอะเลยเฉพาะของแต่งนี่ก็เป็นหมื่นละหมื่นกว่าบาท สปอตไลท์อะไรพวกนี้ให้ปิ๊บสองใบนะครับ ด้านหลัง ปิ๊บโมเทคครับผมสองใบ ไม่มีล้มไม่มีชนหนักมานะครับ ตรวจสอบให้หมด แปะก็ยังไม่มีเลยครับ ไม่มีรอยเลยครับ เครื่องดีศูนย์ดีแน่นอน มียางครับ ยางมันอาจจะมีแตกลายงานนะครับ ยางรถมันจอดไว้นานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ได้รถเก่ามาเซลล์นะครับ มันยางจะหมดสภาพนิดหนึ่ง แต่ดอกยางเยอะเลย